แตกี้แปกนมีครอบครัวหนึ่งผัวนางได้ไปเฮ็ดไทยปะให้เมียที่ถือพามานและลูกสาวสองคนอยู่เหนือนต่ำลำพังมามือหนึ่งเมียได้ออกลูกผู้ที่สามหลังจากนั้นสามวันต้องได้ทำอูซูขวันแม่จึงบอกลูกสาวว่าพกลูกพักกันไปเอื้นเอาป้าเพลงม้าห่วมพักขวัญนำเดอ้อไปตามทางปูดินดำจึงเมินทางไปเฮือนป้า ย่าไปทางปูดินดาเพราะเม่นทางไปหาเงินผีแม่มดเดอ้อพอไปหัวทางแบงเอื่อยก็เถียงน้องว่าไปทางดินดากไปทางดินดาไปตามทางดินดำเม่นทางไปเฮือนป้าแต่น้องเถียงเอื้อยบ่แพ้เลยพากกันไปตามทางดินดาเมื่อแม่มดทินค้นไปหาก็ดีใจ แดะเฝ้าแบ่งโตเป็นคนผู้เป็นน้องเห็นผีแม่มดบกคือป,ป้าจึงซึมใส่เอื้อยว่าปะแพงมีขี่แมงวันอยู่แก้มเบื้องขวาได้เอืย้ยแม่มดได้ยินก็ฮิบเข่าสวมเอาคิดสูตรเทดเป็นก้อนน้นอยติดใส่แก้มเบื้องขวแล้วอ้างว่าคอยก็มีขี่แมงวันอยู่แก้มเบื้องขวานี่เด้ เลยก็หลงเสือแล้วเสิรนผีแม่มดไปห่วมพักวน้ำขอกลับมาฮอดเฮือนสองเอ้ยน้องจึงเล่าเรื่องสู่แม่ฟังแม่ก็ตกใจแล้วว่าวาแม่บอกลูกแล้วบบฟังความบัดนี้ผีแม่มดจะมากินพวกเฮาแท่ละแม่ได้เอาไข่เน่าให้ลูกอมแล้วอุ้มเอานางเอ้นอยเล่นไปหาผัวอยู่ไ้พุ่น หลังจากนั้นทั้งสองก็พากันขี่ควยเหาะขึ้นเมื่อถึงฟ้าเมื่อผีแม่หมดมาหอดก็ถามผู้ปิเอื้ยว่าแม่มึงไปไสอู้ออู้อู้ออู้อย้อนอมไข่เน่าคาปากเอื้ยจึงว่าออกบเปิดความแม่หมดขึ้น่าแม่นแม่ไปให้มันก็เล่นน้ำไปเมื่อบ่เหินแม่มันจึงกลับมาถามอีก แม่มึงไปใสอู้อออู้อู้อออู้แม่มดแลนไปซอกตามทางตัดฟืนกับบหินมีคนแล้วมันจึงเลนกลับมาหาเอื้ออีกแล้วหลังจากนั้นพี่แม่มดจึงได้กินผู้ปิดเอื้อยน้องหลงพ่อแม่แล่นหนีเข้าป่าดงผู้เดียวพี่แม่หมดเห็นห้อยตีนมันก็ไล่ตามนางน้อยก็ห้องขึ้นว่า เจ้ากินข่อยยูนี่กบแซบดอกจักหน่อยเด็ดกเกกัสีฮอนฝนตกมาเจ้าก็สิเปียกให้คอยปลูกต้นเจี้ยแล้วเจ้าปลูกต้นคอเมื่อต้นไม้ไงเป็นห่มบังฝนดีแล้วเจ้าจึงมืทางกินคอยผีแม่หมดกอหลุงเสือพอปลูกลงดินต้นเจียก็ปงยอดซ้อนใบและสูงขึ้นเรื่อยๆนางน้อยโดดขึ้นไปอยูเทิง,งยอดของต้นเจี้ย ต้นเจียสูงขึ้นฮอดงานไดก็สู้ออกตัวนางน้อยขึ้นฮอดหันต้นคอของแม่หมดมิแต่แพะควงตามนาดินนางน้อยก็ห้องขึ้นว่าต้นเจีย๊ยสูงเดอ้อสูงเดอ้อต้นคอต่ำเดอ้อต่ำเดอ้อและทางห้องหาแม่ว่าแม่เอ้ยแม่เอ้ยนิบถงปานมาต้อนเอาลานิบถงผ่าก้นโลงมาตรงเอาผีแม่หมดเดอ้อ แม่หมดถิ่มขวนสิบกนขึ้นไลนางน้อยพัดห้องขึ้นมาใส่ว่าให้เอาน้ำมันหมูมาทาจึงขึ้นไว้แม่หมดก่อห็ดน้ําแต่เมื่อทาน้ำมันใส่แล้วต้นไม้โกมืนพี่แม่หมดก็ขึ้นบอ่อใดนางหล่าห้องหาแม่แม่เอ้ยแม่เอ้ยยิบถุงปานมาต้อนเอา่ายิบถุงผ้าก้นโลงมาตรงเอาพีแม่หมดเดอ้อแม่ตอบว่าเออ หากอเกี่ยมผ้าหากอก้าแกนเกี่ยมขวันแม่มุดห็นนางหลาอยู่ถึงไปไม่สูงมันก่ใจให้เล่นไปเอาขวนมาฟันแต่นางเฝ้าบอกว่าควนผู้หลายแล้วให้เอาควนฟันหินสามบาทแล้วจึงมาฟันไม้บาทหนึ่งผีแม่มดเหตตามขวนมีแต่ปู้ตืมและฟันต้นไม้ปันใดกบว่เขานางหลาจึงห้องหาแม่ แม่เอ้ยแม่เอ้ยยิบถุงปานมาต้อนเอาหลายิบถุงผาก้นโลงมาตุงเอาผีแม่หมดเดอ้อแม่ก็ตอบว่าเออหาก็ทางให้โอฟ้าแดดน้ำมันหมูกอแห้งผีไม่หมดเฝ้าปิ่นขึ้นมาหอดกลางต้นไม้นางหลากกบอกว่ายิบถุงผาก้นโลงมาตุงเอาผีแม่หมดเดอ้อ เออพ่อหาก็ฟันปานเป็นสายแม่หาก็ขีนฝ่ายเป็นเส้นพอผีแม่หมดปีนขึ้นมาได้หอมสิทันแล้วนางหล่าก็เฝ้าห้องหาแม่แม่เอ้ยแม่เอ้ยยิบถุงปานมาต้อนเอาลายิบถุงผ่าก้นโลงมาตรงเอาผีแม่หมดเดอ้อและแล้วพ่อแม่ก็ย้อนถุงสองหน่วยลงมาแต่ถึงฟ้าผีแม่หมดเฝ้าญาติโดดใส่ถุงก้นโลง เลยตกลงดินมุนกระจายเป็นตอนเล็กตนน้อยตีนในเลือดกลายเป็นตัวทากเป็นปีงเป็นยุง้งเป็นหินมาหอดถุกมือนีส่วนนางน้อยดวดไปใส่ถุงปานแล้วพอลกับแม่ก็พากันกลับคืนมาพื้นดินและห้องใส่ต้นเจียว่าต้นเจียสูงเดอ้อสูงเดอ้อต้นเจียตามพวมแล้วสูงแปลว่าต้นหิ้ง เป็นต้นไม้ใหญ่สูงคือต้นแป็ส่วนต้นคอความเล้าสูงหมายความว่าเป็นต้นหญ้าเึิงเกิดแพร่ตามหนาดิน